ค่ะวันนี้วันที่สี่พฤษภาคม วันนี้วันฉัตรมงคลค่ะ จะมารีวิวของที่จะได้ส่ง เก็บปลายทางวันนี้นะคะ ส่วนราง ส่งให้พรุ่งนี้วันที่ห้า เพราะว่าไปรษณีย์หยุดวันนี้ วันนี้ก็จะเตรียมแพ็คของให้ลูกค้าที่โอนมาแล้ว เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะคะ เก็บปลายทางก็เป็นพวกอุปกรณ์ ก็มีหลายอย่าง ส่วนรางก็มีชุด สองพันสามร้อย สามชุด ชุด รางยาวร้อยยี่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะ รางร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ชื่อให้ดูแล้วกัน เริ่มจากพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็พี่ชานนท์ค่ะ อยู่สุราษฎร์ธานี ก็จะเป็นรางร้อยสี่สิบเซน ปีก สี่สิบห้าเซน เป็นโรลเลอร์ค้างคาว ตัวนี้ยังไม่ได้ถอด ยังไม่ได้แกะ ส่วนพี่ นี่พี่เขาสั่งสองชุด พี่เขาอยู่เชียงราย เขาสั่งปีกโรลเลอร์ สี่สิบห้าเซน โรลเลอร์ค้างคาว แล้วก็ท่อ พี วี ซี เพิ่ม นี่ก็อยู่ระยอง พี่อาคม เป็นชุด สองพันสามร้อย ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่อยู่อยุธยา พี่ปางสิริ ชุด สองพันสามร้อย เหมือนกัน นี่อยู่ขอนแก่น พี่เวนุกา ก็วันนี้ก็เตรียมแพ็คให้พี่เขาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน ห้าชุด พร้อมส่งวันที่ห้า ส่วนเก็บปลายทาง วันนี้ส่งให้ ก็ ก็มีคุณจันอยู่สุรินทร์ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันที่เจ็ดจะมีอีก ชุดใหญ่ ไม่รู้จะรีวิวทันไหม ถ้าทันก็จะรีวิวให้ดูนะคะ ถ้าส่วนมากถ้าไม่ทันก็ไม่ค่อยได้รีวิว คือวันนี้คือทันก็เลยได้รีวิวให้ดู ว่าเราส่งรางได้ประมาณนี้ ของของเราส่งได้ประมาณนี้แต่ละวัน ก็โอเคค่ะ ขอบคุณ ที่ติดตามชมคลิป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนและลูกค้าที่อุดหนุน ช่างระนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ